เช้านี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เช้านี้เขารู้สึกกับคุณในลักษณะที่ว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณ คนคนนั้น คนที่อยู่ในใจคุณอาจจะเป็นอดีตคนรักเก่าที่เพิ่งเคยจบความสัมพันธ์กันไป ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณ อยากจะกลับมา อยากจะเข้าสู่ห้วงความรักในอ้อมกอดคุณอีกครั้ง ซึ่งเขาก็อยู่อย่างเหงา โดดเดี่ยวและเดียวดาย บางครั้งเขาก็ใช้เพื่อน ใช้สถานที่ที่เป็นร้านอาหาร ผับ บาร์ การดื่ม การกิน การเที่ยว เพื่อบำบัดคลายความเหงา และคลายความทุกข์ในบางครั้งเขาพบปะผู้คน ทำงานเพื่อให้ลืมคุณ เขารู้สึกว่าคุณช่างเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้มแข็ง มีพลัง มี power ในการที่จะทำให้ตนเองนั้นตื่นรู้ และเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกว่าคุณอยู่กับความสุข กับสิ่งที่ทำ อยู่กับความเป็นตัวของตัวเองได้เป็นอย่างดี คุณไม่แคร์และไม่สนใจอะไรเขาเลย คุณพยายามเข้าสังคมสร้าง connection ต่างๆให้กับตัวเองและผู้คนรอบข้างและเพื่อนฝูงในที่ทำงาน จนในตอนนี้เขารู้สึกว่าอยากจะกลับมาหาคุณค่ะ